จะตกผมเองก็ต้องรีบเดินทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ yutthapongchanal สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ราคาทุเรียนเนินสูงนะครับภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีนะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาพบกับราคาเหมือนเดิมเช่นเคยครับพร้อมแล้วไปอัปเดตกันเลยนะครับหมอนทองวันนี้นะครับ เอ บี นะครับ สองถึงหก กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ เอ บี ซี นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับเกรด C สองถึงหก กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเกรด D หนึ่งจุดสาม กิโลถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยครับตกไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับผมส่วนหางอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ครับโบเคนะครับอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทนะครับผมพวงมณี เอ บี ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม up อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับเกรด D หนึ่ง กิโลกรัมถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับส่วนหางอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับต่อที่ก้านยาวนะครับ เอ บี ซี หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมถึง หก กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกนะครับเกรด C หนึ่งจุดแปด ถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผมชะนี เอ บี นะครับ สองถึงห้า กิโลกรัมอยู่ที่ เก้าสิบห้า ถึงเอ่อเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ เอ บี ซี อยู่ที่ แปดสิบ ครับเกรด C สองถึงห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หกสิบ นะครับตกไซส์อยู่ที่ หกสิบ เช่นเดียวกันนะครับส่วนหางอยู่ที่ สี่สิบ ครับต่อกันที่กระดุมนะครับผม เอ บี ซี หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม up อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับเกรด D หนึ่งถึงหนึ่งจุดหก กิโลกรัมอยู่ที่ ห้าสิบ ครับส่วนหางอยู่ที่ สามสิบ ครับต่อกันที่นกกระจิบนะครับ เอ บี หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับผมเกรด C หนึ่งจุดแปด ถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผม มาเร็วไปเร็วนะครับผมนี่คือราคาของวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับยุทธพงศ์มาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับวันนี้มาในรูปแบบใหม่ก็คือมีเพลงมาสลับนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ผ่อนคลายนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับไว้สถานการณ์ปกติเจอกันนะครับเร็วๆนี้จะพาทุกท่านออกตลาดเหมือนเดิมเช่นเคยครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม